จะเป็นม้าอะไร ไปดูครับ
โดราเอมอนตอนฟาร์มม้าไผ่
นี่แหละม้าคู่ใจตัวโปรดของฉันพ่อฉันเป็นคนซื้อมาให้น่ะ
สุดยอดนะ
มันชื่อว่าสตอโลนวิ่งได้เร็วยิ่งกว่าม้าตัวไหนๆเลยล่ะนะ แต่ว่าชีวิตนี้โนบิตะคงจะไม่เคยได้ลองสัมผัสหรอก
ไม่เห็นจะน่าอิจฉาสักนิด
อ๋อเหรอถ้างั้นฉันก็ไม่ให้โนบิตะขี่นะ
ไม่สนหรอกเพราะว่าฉันมีม้าของฉันอยู่แล้วอ่ะ
เย้
เออ เออเจ๋ย
ก็เลยไปตกลงว่าจะแข่งกับไซเดโองั้นเหรอ
ก็ฉันอยากทำให้ซันเนโอตะลึงนี่นะ ขอร้องละเอามาออกมาหน่อย
เออเออเออแต่ว่าถึงยังไงเราก็เลี้ยงม้าของจริงไม่ได้หรอกนะ จะเฮ้ยเอออ่ะอ่ะจริงสิยังมีม้าที่โนบิตะเลี้ยงได้ดีนะ
เออจริงเหรอ
อ่าใช่แล้ว
งั้นก็ไปชวนทุกคนเถอะ
อ่านั่นแหละฟาร์มม้าไผ่ของศตวรรษที่ยี่สิบสองละ นั่นไงนั่นไง จะเออเอออยู่ตรงนั้นไงแล้วนั่น
นั่นเหรอ
ทำไมมันคึกจัง
นั่นม้าจริงๆเหรอ
อ่าม้าไผ่ก็คือม้าไม้ไผ่ที่เด็กในโลกอนาคตขี่เล่นกันไง
ม้าไม้ไผ่เหรอ
แต่ว่าพวกเขาเน่ะวิ่งได้เร็วเหมือนม้าตัวจริงเลยล่ะ
โอ้
ส่วนอาหารก็เป็นพวกแครอทกับหญ้าแห้งเหมือนม้าเลย เอ้าทุกคนไปเลือกม้าไม้ไผ่ที่ชอบได้เลย
เฮ้ยนี่เฮ้ยฉันขอเจ้าตัวบึกนั่นละกันท่าทางจะแข็งแรงดีอ่ะ
ค่ะ
บึกเหมือนฉัน
ส่วนชิซุกะก็ตัวตัวนั้นจ้า
อ่าแล้วโนบิตะล่ะเอาไง
เออเออเออเอาเจ้าตัวนั้นดีกว่า
อ๋อไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะท่าทางจะพยศอยู่นะนายจะไหวแน่เลย
แบบนี้แหละที่ฉันน่าจะพึ่งพาได้
อ่ะดังนั้นพวกเราไปพาม้าไม้ไผ่ที่เลือกเอาไว้กลับบ้านกัน
เอาละฉันจะตั้งชื่อของแกว่าใจโอละกันนะ ไอ้ไม่เอาหน้ามุกโก เป็นไงน่ะเพ่นเข้าบ้านไปเลยมุกโก
น่ารักจริงๆเลยถ้าเป็นสาวน้อยตัวขาวเหมือนหิมะแบบนี้เชื่อยูกิจังแล้วกันนะ อ๋อจริงสิเดี๋ยวฉันอาบน้ำให้นะ <laughs> นี่สบายดีใช่ไหม <laughs> โอ้ เฮ้ย
นิ่งนิ่งหน่อยสิโนบินิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เอาละฉันซื้อแครอทมาให้แล้ว ฮะเออจะเอาโอ้โหโอ้โห
เออ
โหเร็วนะโอ้อร่อยมากใช่ไหมเจริญอาหารสุดๆเลย
โห แบบนี้ค่าขนมเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก เอาโนบิอยู่นิ่งๆสิ โอ้ย
เฮ้ย
กลางคืนน่ะนายต้องนอนในสวนนะ
จะอ้าวเออ
อ้าว
เฮ้ย โอ้โหนอนกรนสบายใจเลยแฮะ
หืม
เอา ไปนอนบนนั้นเลยเหรอนั่นน่ะฮะ โอ้โห เอาแล้วนะมาเริ่มฝึกขี่โนบิกันได้แล้วเอา
แต่ว่าทำไงถึงจะขี่ได้อ่ะ
เอาลองดูนี่โนบิโนบิเฉยๆนิ่งๆไว้นิ่งไว้เอาตอนนี้เลยขี่เลย
อ่ะดีละ
ไหวไหมไหวไหม เอ้ยเจ้านี่นะมันพยศเกินไปแล้วจริงๆนั่นแหละ
ลองอีกทีแล้วกัน
เอาลองดูอ่ะ ไหวไหมไหวไหม
เฮ้ย
อ่ะทำจะหล่นลงมาตบเลย จ้าโอ้โห แผลเต็มตัวแฮะ เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เอาลองใหม่เอาไหวไหม จับให้ดี
ไม่ไหวแล้ว
การจะขึ้นขี่ม้านะมันต้องสื่อจิตใจกับม้าให้ได้ก่อนนะ อ่ะเอ๊ะแล้วเขาเขียนเอาไว้แบบนี้นะ
งั้นเหรอ
เออ
งั้นยอมทุ่มค่าขนมทั้งหมดซื้อมาให้เลยนะเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของฉันหน่อยสิโนบิ
โนบิตะนะทำอะไรอยู่เหรอ ฮะ
อืม
เออเออ
เพื่อให้สื่อถึงจิตใจถึงกันได้ ตั้งแต่วันนี้ฉันจะนอนกับเขาอ่ะ
โอ้โหเอาจริงเลยเหรอโอ
อืม้
ย เออ กลนเลยแฮะ เออทั้งคู่เลยแฮะ ใจใหญ่
โนบิ
นี่รู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้ว
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ โนบิตะนะไหวหรือเปล่านะเมื่อคืนนั้นนะแทบไม่ได้นอนเลยไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่า
รุ่นนี้ต้องแข่งแล้วยังไงวันนี้ก็ต้องขี่ให้ได้ละ
ฮ่าดีมากเลยงั้นมาลุยกัน จะ
ดี
เอาเลยขี่เลยโนบิตะเอาเลย
ดีดีดีโนบิฉันให้แครอทนายตั้งเยอะเลยนะแถมยังนอนด้วยอีกอ่ะ
เอาเลยเอาไว้
เขาขี่นอน
ตั้งสติให้ดีเอาเอาเลยเจ้ามันหล่นตบเลยไม่ได้ผลเลยแฮะ
เอาล่ะหยุดโอ้ฉันให้เจโอวิ่งส่งของตามบ้านฉันเป็นการฝึกกำลังไปในตัวด้วย
เยอะ
จะเออ
โห
ตอนนี้เจโออยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆแข่งวันพรุ่งนี้รอดูกันได้เลย เอาล่ะไปกันเลยเจโอ
โอ้โหดูสนิทสนมกันดีจังแฮะ
ฉันต้องพยายามบ้างแล้ว
ฮะ อ้า ม้าของโนบิตะคือเจ้าตัวนี้เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
หน้าตาประหลาดแฮะ
เออเออโนโนบิ
<laughs> ม้าหน้าตาเหมือนกับของเด็กเล่นแบบนั้นน่ะจะเอาชนะสตอโลนของฉันได้เหรอพรุ่งนี้จะรอดูกันละกันนะ
โอ้ย
โอ้ ย
นี่ไม่อยู่ทางเดียวนะต้องฝึกซ้อมเยอะๆเท่านั้นละ
เอาละช่วยหน่อยนะโนบิถือว่าฉันขอร้อง
เอาไหวไหมเอาเอาจะหายหายระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะตั้งละตั้งสติเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อได้ไปขี่ได้แล้ว
อ่ะดีดีชัยโยไปเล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 ย
วิ่งเลยโนบิกวิ่งเลยวิ่งเลย
ไปโลด
ไปเลย
จ๊ะเออ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะเออ
บอกให้วิ่งไง
อุตส่าห์ขึ้นขี่ได้แล้วแท้ๆเลยเออเอ๋ย
เฮ้ย เออเฮ้ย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 เออเออเดี๋ยวนี่นี่น่าจะไปไหนอะเฮ้ยจะไปไหน
โนบิก
เออ
เดี๋ยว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 
เออ
โอ้ยเหนื่อยเว้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยวิ่งตามม้าเหนื่อยเฮ้ยโอ้โหยเอากินใหญ่เลย
โอ้ย
เฮ้ยให้ตายที่เห็นแกกินชะมัดเลยเจ้าเนี่ย
แบบนี้คงต้องคิดราคาตามที่กินแล้วล่ะนะ
เออ
โอ้โหย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวพรุ่งนี้จะไหวไหมเนี่ย จะ
หยุดหยุดหยุด
จะเหอ
เฮ้ย
วันนี้สตอโลสมบูรณ์เต็มร้อยเลยล่ะ ส่วนเส้นทางการแข่งให้วิ่งไปตามทางเดินบนภูเขาวนรอบทะเลสาบแล้วก็กลับมาตรงนี้นะ แต่ฉันว่าสตอโลต้องชนะขาดลอยแน่ๆอยู่แล้ว
ใครจะยอมกันเล่า
เราไม่ยอมแพ้หรอกนะโนบิตะ
เออเออ
อืมเอาละประจำที่ระวังปุ้ง มาทุกตัวเริ่มออกวิ่งแล้วครับ ที่นำอยู่ก็คือสตาร์ลอนของไซเดโอตามไปด้วยยูกิจังของชิซุกะอันดับสามเป็นใจโอของใจเอ็นและโนบิของโนบินั้นก็ใจจะเออคือ บรรยายยากแฮะ
โนบิวิ่งหน่อยสิ เฮ้ยโนบิ
โนบิตามหลังตัวอื่นอยู่เยอะมากเลยครับ
โอ้ยบอกให้วิ่งไง อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ทางนั้น
เอาเอาแล้วเนี่ยโนบิจะไปทางไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้วจะหายโอ้โหเต็มรถเลย
อ๋อแครอทเอ้ย จริงสิ ขอโทษนะครับแบ่งแครอทให้ผมหัวหนึ่งได้ไหมครับ
ฮะ อ๋อได้สิ
เอาละอ่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว อืม เป็นไงอ่ะ ได้กลิ่นใช่ไหม
อ่าเอาวิ่งแล้วสมกับเป็นโนบิจอมเห็นแก่กินคราวนี้ออกวิ่งด้วยพลังเต็มเปี่ยมเลยครับ
เฮ้ยโนบิตะเฮ้ย
ไปเล
เฮ้ยเร็วดิเฮ้ย
ย
อ่าแสงใจโอไปแล้ว แสงเชือกไปอีกคนหนึ่งแล้ว โนบิขึ้นมาอยู่ที่สองแล้วครับ ตามหลังสตอร์โลนของชิโดตัวเดียวเอง
เฮ้ยใครจะยอมแพ้เจ้าโนบิตะกันเล่าเชอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยโนบิ
นั่นนั่นฮ่าตีคู่กันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สตอร์โลนกับโนบิเจอกันตัวต่อตัวเอาละครับเริ่มวนรอบทะเลสาบแล้ว
เฮ้ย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 
ฮ่าแซงได้แล้ว
ชัยโย
ฮ่า จ้าโนบิชนะไปอย่างขาดลอยเลยจะเอ๋ยอะอ๋ออ้าว อ้าวแล้วโนบิตะล่ะ อยู่ไหนเอ๊ะแปลกชะมัดเลยแฮะเอออยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อเจ็บ
โอ้โหหมดสภาพเลยแฮะโนบิตะเอ๋ย เฮ้ยโนบิตะเนาะโนบิตะเอ้ย
เป็นยังไงล่ะครับน้องครับม้าแต่ละตัว